หมอครับเพื่อนผู้หญิงผมเล่าให้ฟังว่าเขาอ่านหนังสือตอนมีอะไรกับแฟนหมอ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอได้เหรอ
ใช่ ผมก็อยากรู้เนี่ยมันได้เหรอหมอ
แต่เอาจริงๆนะมันก็มีเหมือนกันนะก็ผู้ชายก็มาหาหมอด้วยปัญหาของเรื่องการขอตอนี่แหละแล้วเพื่อนเธออ่ะผู้หญิงอ่ะได้บอกไหมว่าเขามีปัญหาอะไรทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น
ที่ผมฟังมานะครับเขาเนี่ยเขาแต่งงานกันมา10 ปีแล้วมีลูกมีครอบครัวสร้างครอบครัวด้วยกันเวลาเขามีอะไรกับแฟนเขาบอกไม่มีอารมณ์บางทีเนี่ยผมถามเอาแล้วมีอะไรกันบ่อยไหมเขาบอกว่าเวลาแฟนอยากมีอะไรด้วยเขาก็ปล่อยอยากเอาอยากทำอะไรก็ทำส่วนเขาก็อ่านหนังสือบ้างเล่นโทรศัพท์บ้าง
อืม
<laughs> ผมก็เลยอยากรู้ว่ามันได้แล้วหมอแบบเนี้ย
แล้วเธอได้ถามเพื่อนไหมว่าทำไมเขาถึงมีปฏิกิริยาตอบสนองแบบนั้นตอนที่มีกิจกรรม
ผมก็ถามนะครับผมถามว่าแล้วยังไงอ่ะคือเวลามีอะไรกับแฟนคือคุณไม่รู้สึกอะไรเหรอเขาบอกผมว่าก็มันเล็กอ่ะ
เออ แรงเนาะ
<laughs> จะให้รู้สึกอะไรก็มันเล็กอ่ะ
อ๋อเล็กกายภาพเอาอย่างนี้เรื่องนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องกายภาพแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถที่จะมาฉีดเพิ่มให้มันใหญ่ได้จริงๆแล้วนี่คุณผู้ชายคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ค่ะว่าผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้ถึงเพราะเรื่องของขนาดอย่างเดียวมันมีเรื่องของอารมณ์เรื่องของการกระตุ้นถ้าคุณกระตุ้นได้ดีคุณแสดงความใส่ใจเขาก็สามารถที่จะถึงได้โดยไม่ต้องมีอะไรกับเรื่องขนาดเลยเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปกลัวเรื่องขนาดคุณแค่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับการใส่ใจคุณสามารถที่จะช่วยบิ้วอารมณ์เขาขึ้นไปได้เขาก็ถึงได้เลยมันต้องทำอย่างนั้นนะคะหรือถ้ามันยังไม่ได้อีกคุณก็สามารถใช้อุปกรณ์อื่นไม่ต้องใส่เข้าไปก็ได้ก็มีอุปกรณ์อีกตั้งหลายอย่างมีอวัยวะอีกตั้งหลายอย่างที่คุณสามารถที่จะใช้ได้เพื่อช่วยให้มันถึงเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจแค่คำว่าเรื่องของขนาดพอผู้หญิงเขาถึงหมอเชื่อว่าเวลาที่มีอะไรกันอ่ะเขาก็จะให้ความสำคัญกับเวลาที่มีกิจกรรมกันมากขึ้นแล้วคุณผู้หญิงเองคุณก็ต้องเข้าใจว่าการที่คุณทำอย่างเงี้ยคุณไม่ใส่ใจเขาเวลาที่เรามีกิจกรรมกันมันสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยแย่ขนาดที่เขาไปเลยนะต้องมารักษากับหมอเลยคนไข้ที่มาแบบนี้นะไม่ว่าหมอจะช่วยอะไรหมอจะยิง shock wave หรือทำอะไรอ่ะช่วยไม่ได้จริงๆมันต้องไปจัดการเรื่องปัญหานี้ก่อนเพราะไม่งั้นรักษาอะไรไปก็ไม่ดี
ก็แสดงว่ามันก็อยู่ที่จิตใจด้วยใช่ไหมครับหมอมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดอย่างเดียว
ใช่ มันไม่ได้อยู่ที่ขนาด เพราะฉะนั้นมันต้องเหมือนกับมาคุยกันน่ะ ผู้หญิงก็ต้องเห็นใจผู้ชายว่าสิ่งที่คุณทำแบบนั้นเนี่ยมันทำให้ผู้ชายเขายิ่งแย่ แล้วพอผู้ชายเขายิ่งแย่ คุณก็ไม่ถึงอยู่ดี ปัญหาโลกแตกอ่ะ
ครับเดี๋ยวผมเอาเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนแล้วกันครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องของผมนะครับ
แน่ใจนะว่าเรื่องเพื่อน
เพื่อนครับ <laughs> ครับ
<laughs> โอเค รีบไปบอกเลย